สวัสดีค่ะทุกคน เข้าป่าเก็บเห็ด กันนกอีกแล้วค่ะวันนี้อยู่ป่าใกล้บ้าน กะว่าจะเข้าแค่ประมาณครึ่งวัน มาดูกัน เห็ดเราเกิดใหม่ละช่องนี้ไม่ต้องไปไกล เอาใกล้ๆบ้านพอ เวลาไม่เยอะค่ะทุกคนจ้ะ เก็บแค่ถึงเที่ยงพอวันนี้ ดูสิว่าเราจะได้เห็ดเท่าไหร่มาลุ้นไปด้วยกันค่ะ เห็ดเกิดใหม่กำลังสวยทุกคนจ้ะ ป่าใกล้บ้านจุดแรก ที่จริงตรงเนี้ยจะไม่ค่อยเข้าจะปล่อยไว้ให้แก๊ง จักรยานไฟฟ้าเข้ามากัน แต่ว่าวันนี้นกรีบ จะมีเวลาไม่นาน แล้วก็ ไม่มีคลิป <laughs> ก็เลยต้องเข้าใกล้ๆทุกคนจ้ะ ลุ้นไปด้วยกันค่ะ เห็ดกำลังขึ้นใหม่ ผุด ขึ้นใหม่ สวยมาก มาทุกคนใกล้ๆ นี่ เดี๋ยว จะไปกองให้ ดูเยอะๆ เวียนหัวไหมเนี่ย อุ๊ย ค่ะ ตัดขากัน โอ้ เสียบไม่ได้ นั่นเห็นไหม ไม่ใช่ทุกจุดที่จะเสียบได้นะ เอานะ ใกล้มากองก่อนค่ะ อืม โอ้ย เหากวางเยอะมากตอนนี้ แมงแอนฟูก็ บินเข้าหัว เห็ดเกิดใหม่แล้ว โอ้ ดีใจ แล้งไปนาน ตบนี้ต้องปัดดีๆหน่อย โอเค ไม่เปื้อนเท่าไหร่ เขาเพิ่งตัดแต่งป่าไปค่ะทุกคน ปีหน้าเห็ดตรงนี้น่าจะเยอะถ้าฝนดีนะ เพราะว่าเขาตัดแต่ง มันก็จะโล่งขึ้น หญ้าก็จะเกิดสูงกว่าเดิม แต่ปีนี้คือแห้งมาก แต่เห็ดก็ยังรอดอยู่ รอเราเหมือนเดิมนะคะ ป่าที่เขาเพิ่งตัดแต่ง สวยมากนะ ตัดให้มันโล่งๆ เราก็จะมองเห็นเห็ดแต่ไกลๆเห็ดดอกเล็กๆกำลังขึ้น เดี๋ยวให้ดูก่อน นี่ค่ะ นกล้วงก่อนดีกว่าต่อกันเลยค่ะ ยาวๆไปเลยดีกว่า นี่ นี่ฝุ่นเยอะปัดไม่ออก ไปเอาแล้วเพิ่งขึ้นค่ะ ถ้าเห็ดอุกปุกจะดอกเล็กเพราะว่ามันไม่มีมอสคลุม ป่ามันแห้ง แต่ก็เก็บไปก่อนเพราะว่าวันนี้เรารีบ อืมทุกคนดูป่าสิ มันแห้งมากอย่างเงี้ย แห้งๆโล่งๆเขาตัดแต่งเนาะ แต่ แต่เห็ดก็อยากเกิด ถ้าฝนดีๆนี่คือดอกเริ่มเลย แต่มันปีนี้ฝนมันแรง ดอกมันก็เลยน้อยๆอย่างนี้นะ อื้อหือ ขอแค่มีฝนทุกคนจ้ะ ป่าจะแห้งจะแล้ง เห็ดก็เกิด เดี๋ยวพาเดินต่อเลยนะคะ กล้องเล็กตัดบ่อยไม่ได้ งามอยู่เด้อ เก็บมาทีละดอกสองดอกเมื่อกี้ทุกคนจ้ะ นึกว่าจะไม่เยอะ ก็เลย พอกองแล้วมันเยอะ <laughs> มาถ่ายให้ดู เยอะ มุดป่าเข้ามา มีจุดเดียวที่เขายังไม่แต่งกิ่ง มุดเข้ามาก็เห็นเห็ดเลย อืม เมื่อกี้ไปบุกป่าเล็กมาทุกคน ได้เห็ดมา จุกหนึ่ง เดี๋ยวจะให้ดูเห็ดในถังนะคะ แต่เห็ดรอบนี้ไม่ค่อยสวยเลย เพราะว่ามันเป็นป่าโล่งๆเนี่ย มันเป็นทางรถไถที่เขามาตัดป่าเห็ดมันเลย เศษดินเยอะ ปัดไม่ค่อยสวยเลย นะคะ ให้ดูเห็ดในตะกะในถังค่ะทุกคน ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ พยายามปัดแล้ว แต่หน้าตามอมแมมมากเลยดูสิ โอเค ยังเหลืออีกเยอะค่ะ แต่เห็ดมันเกิดกระจาย จุดสองจุด ได้ค่ะ เวียนหัวหรือเปล่าเนาะ แต่เลนส์กล้องตัวนี้มันดีอยู่ ไม่น่าเวียนหัวเท่าไหร่มั้ง ดูค่ะ ตรงนี้ทุกคน เห็ดกระจาย กองไว้นี่เนาะ นี่โอ้ยตรงนี้ ตรงนี้สวย โอ้ย อืม ไปทางนู้น อยู่ในกิ่งไม้ตรงนั้นอีก ดูสิ <laughs> มาค่ะ ตัดขากันค่ะ กำลังออกออกเลยเนี่ย ตัวนี้น้ำหนักดีมากเลยนะคะ เนี่ยไม่ชอบเอามากองเพราะว่าฝุ่นมันเกาะ ใต้กลีบดอกมันปัดไม่ออก อืม เห็ดจะเต็มถังแล้วทุกคน เก็บมาจุดละดอกสองดอก แป๊บ เยี่ยมเลย อยากให้ดูเห็ดในถังอีกแล้ว นี่ <laughs> แป๊บเดียวจะเต็มถังแล้ว เห็นป่าโล่งๆอย่างนี้ก็เห็ดเยอะอยู่นะเนี่ย